ครับตอนนี้ใกล้เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ เรากำลังเดินทางเข้าไปในพื้นที่นะครับ ที่บริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานบ้านกลางนะครับ จะไป ช่วยนะครับโดยทางทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่นะครับ ได้นำหน้าเราเข้าไปแล้วนะครับ เพิ่งทราบกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังพยายามจะตามเข้าไปดูการทำงานครั้งนี้นะครับ ว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ เหลืออีกประมาณ สามสิบ กิโลนะครับ ก็จะถึงเป้าหมาย นี่ตอนนี้เราผ่านจุดตรวจมาแล้วนะครับ ก็สภาพหนทางก็เต็มไปด้วยป่าแล้วนะครับ สองข้างทาง บรรยากาศสวยงามทีเดียวนะครับ แต่ตอนนี้ ผมและทีมงานตื่นเต้นนะครับ กลัวว่าจะไปไม่ทันนะครับ แล้วก็กำลังรอลุ้นนะครับ ว่าสามารถที่จะช่วย หมีได้หรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งคงจะได้ทราบกันนะครับ ครับขับเข้ามาได้สักพักหนึ่งป่าเริ่มทึบแล้วก็เริ่มรกมากขึ้นนะครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าลงไปทุกขณะขณะนี้แสงก็เหลืออยู่ไม่มากแล้วนะครับ เรายังไม่ถึงที่หมายนะครับ บริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานบ้านกลางนะครับ ซึ่งขณะนี้ทางท่านหัวหน้าอุทยานเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางสัตวแพทย์พร้อมรถกรงเนี่ยได้ออกล่วงหน้าเราไปแล้วนะครับ เรากำลังตามไปนะครับหนทางนั้นค่อนข้างที่จะ สูงชันแล้วก็คดเคี้ยวสักเล็กน้อยนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ ต้องคอยต้องค่อยๆไปนะครับ ไม่สามารถที่จะทำความเร็วได้นะครับ ก็ หวังว่าคงจะถึงเป้าหมายนะครับ ก่อนที่จะมืดนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมาถึง บริเวณบ้านพักนะครับ ที่ทำการหน่วยพิทักษ์อุทยานบ้านกระแล้วนะครับ ก็มาถึงก็พบ เจ้าหน้าที่ช่างภาพแล้วก็ผู้สื่อข่าว จำนวนมากเลยเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงเจ้าหน้าที่ ที่คุณหมอนะครับที่จะมาดูแลในครั้งนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าเขาจะใช้วิธีไหนในการจะช่วยเหลือหมีในครั้งนี้นะครับ แต่ที่ทราบข้อมูลล่าสุดชัดเจนก็คือ เท้าที่บาดเจ็บนะครับ เป็นเท้าหลังด้านซ้ายนะครับ ขาด เป็นตรงข้อพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าวันนี้สามารถที่จะได้ตัวก็คงจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ ว่าบาดแผลนั้นเป็น มากน้อยขนาดไหนนะครับ คุณผู้ชมครับพอผมมาถึงก็ทราบว่าหมีนั้นได้ออกมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ ก็เวลาหมดพอดีครับคุณผู้ชมสามารถติดตามการช่วยเหลือได้ในช่วงต่อไปนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ